สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูเอิร์ธและบทเรียนเรื่องเซตอีกครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้เราเรียนอะไรกันมาครับ นักเรียนพอจะจำได้ไหมครับ เราเรียนเรื่องตัวดำเนินการนะครับ ตัวดำเนินการระหว่างเซตที่เราเรียนนั้นมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ที่เราเรียนมานั่นก็คือ union intersection และ complement นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกว่าผลต่างระหว่างเซตนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาติดตามชมกันเลย เรามาเริ่มกันที่วัตถุประสงค์ของเรื่องนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนคลิปนี้จบนะครับ นักเรียนจะสามารถเขียนเซตที่ได้จากการหาผลต่างระหว่างเซตนะครับ และนักเรียนยังสามารถเชื่อมโยงความรู้ระหว่างผลต่างระหว่างเซตและแผนภาพเวนได้นะครับ มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ครูกำหนดให้เซต A แทนด้วยเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะครับ และเซต B เท่ากับเซตของ หนึ่ง และ สาม นะครับ ครูมีคำถามให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ให้นักเรียนเขียนเซตที่มีสมาชิกเป็นสมาชิกของเซต A นะครับ แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B อ่า นักเรียนลองทำดูนะครับ นักเรียนได้คำตอบเป็นยังไงครับ ได้คำตอบเป็นเซตของ สอง และ สี่ ใช่ไหมครับ เนื่องจาก สอง และ สี่ ของเรานะครับ เป็นสมาชิกของเซต A แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B ใช่ไหมครับ ครูจะเรียกเซตดังกล่าวนี้ว่าผลต่างระหว่างเซตนะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ difference of set นะครับ ของเซต A และ B ซึ่งครูจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ดังนี้นะครับ อ่า ก็เป็น A เครื่องหมายลบแล้วก็ B นะครับ ซึ่งครูจะเรียกว่า A ลบ B นะครับ ดังนั้นครูจะได้ว่า A ลบ B ของครูเท่ากับเซตของ สอง และ สี่ นะครับ เรามาดูนิยามของผลต่างระหว่างเซตกันนะครับ กำหนดให้ U แทนเอกภพสัมพัทธ์นะครับ เซต A และเซต B เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์นะครับ ผลต่างระหว่างเซตของเซต A และเซต B นะครับ ก็คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B นะครับ เขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์ดังนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์นี้ ซึ่งครูจะอ่านว่า A ลบ B นะครับ ซึ่งสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้นะครับ A ลบ B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A นะครับ และ x ไม่เป็นสมาชิกของเซต B เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ให้ A เป็นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะครับ และ B นะครับเป็นเซตของ สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นะครับ โจทย์ถามด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อก็คือ ข้อ หนึ่ง หา A ลบ B นะครับ และข้อ สอง ครับ โจทย์หา B ลบ A นะครับ เรามาดูวิธีทำกันนะครับ ครูจะทำข้อ หนึ่ง ก่อนเนาะ ครูก็จะพิจารณาสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B นะครับ แล้วก็จะเห็นตัวแรกเลยนะครับ ศูนย์ ของเรานะครับ อยู่ใน A แต่ ศูนย์ ไม่อยู่ใน B นะครับ ตัวถัดมาล่ะ หนึ่ง ใช่ไหมครับ หนึ่ง เป็นสมาชิกของเซต A นะครับ แต่ หนึ่ง ไม่เป็นสมาชิกของเซต B นะครับ ตัวถัดมาล่ะ สอง เป็นสมาชิกอยู่ในเซต A ใช่ไหมครับ และ สอง ไม่เป็นสมาชิกในเซต B เนาะ ส่วน สาม และ สี่ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นทั้งสมาชิกในเซต A และในเซต B นะครับ ดังนั้น A ลบ B ของครูก็เลยเป็นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ต่อมาโจทย์ข้อที่สองถามหา B ลบ A ใช่ไหมครับ ครูก็จะพิจารณาสมาชิกที่อยู่ในเซต B แต่ไม่อยู่ในเซต A นะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่า สาม และ สี่ เป็นสมาชิกในทั้งเซต A และเซต B นะครับ ดังนั้นสมาชิกที่อยู่ในเซต B แต่ไม่อยู่ในเซต A ก็จะมี ห้า หก และ เจ็ด นะครับ ดังนั้น B ลบ A ของครูก็เลยเท่ากับเซตของ ห้า หก เจ็ด นะครับ จากทั้งสองข้อนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า A ลบ B ไม่เท่ากับ B ลบ A นะครับ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างแผนภาพเวนและผลต่างระหว่างเซตนะครับ ครูกำหนดแผนภาพเวนเป็นดังนี้นะครับ ให้นักเรียนแรงเงาส่วนที่จะแสดง A ลบ B นะครับ เป็นยังไงครับนักเรียน พอจะทำได้ไหมครับ อ่ะ เรามาเริ่มพร้อมกันนะครับ จาก A ลบ B นะครับ ก็คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B ใช่ไหม ก็จะแรงเงาเซต A ก่อนเนาะ สมาชิกที่อยู่ใน A คือส่วนที่แรงเงาใช่ไหมครับ และ A ลบ B คืออะไร คือเซตที่มีสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ใน B ฉะนั้นเราจะตัดส่วนนี้ทิ้งเนาะ ส่วนที่เป็น B ทิ้งไป ก็จะได้รูปที่แรงเงาเป็นดังนี้นะครับ เราเรียกส่วนที่แรงเงานี้ว่า A ลบ B นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ครูจะมีตัวอย่าง เป็นแผนภาพเวนทั้งหมด สาม รูปนะครับ ให้นักเรียนแรงเงาส่วนที่จะแสดง A ลบ B นะครับ วิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับ เราลองดูจากบทนิยามก่อนเนาะ จาก A ลบ B คืออะไรนะครับ คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเซต A ใช่ไหมครับ แต่ไม่อยู่ในเซต B อ่ะ เรามาทำรูปแรกก่อนเนาะ อ่ะ แล้วก็แรงเงาเซต A ก่อนเนาะ ได้เป็นอันนี้ใช่ไหม และสมาชิกต้องอยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B ก็จะต้องหักส่วนนี้ทิ้งไปใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะได้รูปแรงเงาเป็นดังนี้เลย ส่วนที่แรงเงาของเราก็คือเซต A ลบ B นะครับ รูปต่อมา เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะแรงเงาเซต A ก่อนใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้สมาชิกของ A ลบ B ก็คือสมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะหักเซตของ B ทิ้งไป ก็จะได้รูปที่แรงเงาเสร็จแล้วเป็นดังนี้นะครับ ส่วนที่แรงเงานี้แหละครับ เราจะเรียกว่าเป็น A ลบ B ใช่ไหมฮะ รูปถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะแรงเงาที่ A ก่อนใช่ไหมอ่ะก็จะได้รูปเป็นดังนี้ แต่ว่า A ลบ B คืออะไรครับ คือเซตที่มีสมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ใช่ไหมนั้นเราก็ต้องหักเจ้า B นี้ทิ้งไป ดังนั้นรูปก็เลยจะเป็นเช่นนี้ครับ ก็คือไม่แรงเงา นั่นหมายความว่า A ลบ B ของครูเป็นอะไรครับ เป็นเซตว่างใช่ไหมครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ กำหนดแผนภาพดังนี้นะครับ โจทย์ถามเราด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อนะครับ โดยข้อแรก โจทย์ถามหา A ลบ B นะครับ และข้อที่สอง โจทย์ถามหา B ลบ A นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไง วิธีทำนะครับ ทำข้อแรกก่อนเนาะ A ลบ B อ่านักเรียนจำได้ไหมครับว่า A ลบ B คืออะไร A ลบ B ก็คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B ใช่ไหมครับ อ่ะครูก็เริ่มจากการแรงเงาเซต A ก่อนเนาะ เซต A อย่างนี้ ครูก็จะแรงเงาได้เป็นอย่างนี้เนาะ อ่ะทีนี้ A ลบ B คืออะไรนะครับ ก็คือ A ที่ตัดส่วนที่เป็น B ออกเนาะ ก็จะได้รูปแรงเงาเป็นดังนี้ อ่ะ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเซตของ สอง และ สี่ นะครับ อ่ะ ต่อมาเราจะมาทำข้อที่สองเนาะ B ลบ A ล่ะ คืออะไรนักเรียนพอจะจำได้ไหม B ลบ A ก็คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเซต B แต่ไม่อยู่เซตในเซต A อ่ะ เราก็จะแรงเงา B ก่อนเนาะ ได้เป็นดังนี้นะ อ่ะ อยู่ในเซต B แต่ไม่อยู่ในเซต A แสดงว่าเราต้องหักส่วนที่เป็น A ออกดังนี้เนาะ เราจะได้ภาพที่แรงเงาเป็นอย่างนี้เนาะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบเป็นเซตของ หก ครับ เรามาดูตัวอย่างถัดมานะครับ กำหนดแผนภาพดังนี้นะครับ ข้อนี้โจทย์ถามด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อก็คือ ข้อแรกถามหา C ลบ A ทั้งหมดลบด้วย B นะครับ และข้อที่สอง โจทย์ถามหา C complement ลบด้วย A intersect B นะครับ เราทำยังไงมาดูกันเลยนะครับ เราเริ่มทำที่ข้อแรกก่อนเนาะ เวลาเราเจอวงเล็บเราเป็นยังไงครับ เราทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็จะหา C ลบ A ก่อน C ลบ A เป็นบริเวณไหนนะครับ ก็ต้องดูที่ C ก่อนเนาะ C อยู่นี่ C ลบ A ก็คือ สมาชิกที่อยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน A ใช่ไหมครับ ก็แปลว่าเราต้องตัดส่วนนี้ของ C ทิ้งไป ก็จะแรงเงาได้เป็นดังนี้ใช่ไหมครับ อ่า ในทีนี้ โจทย์ถามหาอะไรต่อ โจทย์ถามหา C ลบ A ทั้งหมดลบด้วย B ใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูแผนภาพนะครับ C ลบ A คือดังที่แรงเงาใช่ไหมครับ ลบด้วย B ออกไป B อยู่ส่วนนี้ใช่ไหมครับ ลบด้วย B ออกไป แสดงว่าจะเหลือที่แรงเงาคือส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะแรงเงาได้เป็นดังนี้นะครับ ซึ่งสมาชิกที่ปรากฏอยู่ในบริเวณที่แรงเงาตรงนี้ก็คือคำตอบในข้อนี้ของเรานะครับ ก็จะเป็นเซตของ ห้า เจ็ด แปด และ สิบ นะครับ ต่อไปเรามาทำข้อถัดมาเลยนะครับ เป็น C complement ลบด้วย A intersect B นะครับ เราจะทำยังไงครับ เหมือนเดิมเลย เราเจอวงเล็บเนาะ เรามาทำในวงเล็บกันก่อนละกัน วงเล็บก็เป็น A intersect B ใช่ไหมครับ A intersect B คืออะไร นักเรียนพอจำกันได้ไหมครับ ก็คือสมาชิกที่อยู่ในเซต A และสมาชิกที่อยู่ในเซต B อ่ะ มาดูรูปกันดีกว่าเนาะ อันนี้คือสมาชิกที่อยู่ในเซต A ใช่ไหม และอันนี้คือสมาชิกที่อยู่ในเซต B ส่วนที่ซ้ำกันคืออะไรครับ คือส่วนที่อยู่ในนี้เนาะ ก็จะเห็นว่า intersect กันแล้วเป็นวงกลม A เลย อ่ะ ส่วนนี้ที่แรงเงาก็คือ A intersect B ใช่ไหมครับ ต่อมา แต่โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม C complement ลบด้วย A intersect B ใช่ไหม แต่เรายังไม่รู้เลยว่า C complement คืออะไร อ่ะ เราก็จะหา C complement ก็คือรูปดังนี้นะครับ ก็คือวงกลม C อยู่นี่เนาะ complement ก็คือเอาทุกส่วนยกเว้นส่วน C ก็คือจะเป็นรอบนอกเลย อ่ะ แต่โจทย์ถามหา C complement ลบด้วย A intersect B A intersect B ได้อะไรนะครับ จำได้ไหม ได้เป็นวงกลม A ตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็จะหักวงกลม A ตรงนี้ทิ้งไป ก็จะแรงเงาได้รูปเป็นดังนี้ และสมาชิกที่ปรากฏอยู่ในบริเวณที่แรงเงาก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับ ซึ่งก็คือเซตของ หนึ่ง สอง หก และ เก้า นะครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดมานะครับ ครูกำหนดให้นะครับ U แทนด้วยเซตดังนี้นะครับ เซต A แทนด้วยเซตดังนี้ เซต B แทนด้วยเซตนี้ และเซต C ของครูแทนด้วยเซตนี้นะครับ ข้อนี้เราหาด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะครับ โดยข้อแรก ถามถึง A union B ทั้งหมดลบด้วย C นะครับ ข้อถัดมาหา C ลบ B ทั้งหมด intersect กับ A และทั้งหมด complement อีกครั้งหนึ่งนะครับ และข้อถัดมาโจทย์ถามหาผลต่างระหว่างเอกภพสัมพัทธ์กับเซตนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะครับ ข้อแรกนะครับ เราเจอวงเล็บใช่ไหมครับ เราพิจารณาในวงเล็บก่อนเนาะ ก็พิจารณา A union B คืออะไร คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ใน A หรือเซตที่มีสมาชิกอยู่ใน B ซึ่งก็จะเขียนได้เป็นเซตดังนี้นะครับ แต่โจทย์ถามหา A union B ทั้งหมดลบด้วย C ใช่ไหมครับ A union B ทั้งหมดลบด้วย C คืออะไรครับ ก็คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ใน A union B แต่ไม่อยู่ใน C ใช่ไหมครับ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่า ศูนย์ หนึ่ง สี่ และ ห้า นะครับ เป็นสมาชิกที่อยู่ใน A union B แต่ไม่อยู่ใน C นะครับ ดังนั้นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สี่ และ ห้า ก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูข้อสองนะครับ เหมือนเดิมเลยเราเจอวงเล็บใช่ไหมครับ เราก็จะทำในวงเล็บก่อน ซึ่งก็คือ C ลบ B ใช่ไหมครับ C ลบ B คืออะไรนะครับ คือสมาชิกที่อยู่ในเซต C ใช่ไหม แต่ไม่อยู่ในเซต B เป็นไงครับนักเรียน นักเรียนลองพิจารณาดูแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ได้เหมือนครูไหมครับ ก็คือเซตของ สอง และ เจ็ด เนาะ แต่โจทย์ถามหาอะไรนะครับ ถามหา C ลบ B ทั้งหมด intersect A และทั้งหมด complement อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามีวงเล็บซ้อนกัน สอง ชั้นเนาะ เราก็ต้องหา C ลบ B intersect A ก่อนใช่ไหมครับ อ่ะ intersect คืออะไรนะครับ ก็คือเอาส่วนที่เป็นส่วนร่วมกันใช่ไหมครับ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นยังไงนะ มี สอง ที่อยู่ในเซตของ C ลบ B และ สอง อยู่ใน A ใช่ไหมครับ ดังนั้น intersect กันก็เลยได้เป็นเซตของ สอง อ่ะ ทีนี้โจทย์ถาม complement ของเซตที่เราเพิ่งทำมาใช่ไหมครับ complement คืออะไร คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่อยู่ในเซตของ C ลบ B intersect A ใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นก็จะได้เป็นเซตดังนี้นะครับ อ่ะ มาดูข้อถัดมานะครับ เหมือนเดิมเลยเราเจอวงเล็บใช่ไหมครับ เราก็ทำวงเล็บไปก่อนเนาะ ในที่นี้ก็คือ B intersect A นักเรียนได้ว่าเซตของ สาม และ ห้า อ่ะ ต่อมาพิจารณาวงเล็บย่อยถัดมาก็คือ C ลบด้วย B intersect A ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็คืออะไร คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ใน C แต่ไม่อยู่ในเซตของ B intersect A นั่นคือนักเรียนได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี สอง มี หก และมี เจ็ด นะครับ ก็จะได้ว่าเซตของ สอง หก และ เจ็ด ก็คือเซตของ C ลบด้วย B intersect A นะครับ แต่โจทย์ถามหาอะไร ถามหาผลต่างระหว่างเซตของเอกภพสัมพัทธ์กับเซตในนี้นะครับ ซึ่งผลต่างของอันนี้ก็คืออะไร คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่อยู่ในเซตของ สอง หก และ เจ็ด ซึ่งนักเรียนก็จะได้คำตอบเป็นดังนี้นะครับ ต่อมานะครับ ครูก็จะทำโดยใช้แผนภาพเวนในการช่วยทำนะครับ ครูมาวาดแผนภาพเวนจากข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้นะครับ ก็จะได้รูปเป็นดังนี้นะครับ นักเรียนอาจจะทบทวนแผนภาพเวนด้วยตัวเองด้วยการวาดเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เรามาดูข้อแรกกันก่อนเนาะ ข้อแรกโจทย์ถามหา A union B ลบ C ใช่ไหมครับ เหมือนเดิมเลยเราเจอวงเล็บเนาะ เราก็ต้องทำวงเล็บก่อน อ่ะ A union B แรงเงาได้เป็นแบบไหนครับ อ่ะ A ใช่ไหม union กับ B B คือตรงนี้ union ก็คือเอาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ก็จะได้รูปที่แรงเงาคือบริเวณนี้ ในรูปเป็นดังนี้นะครับ ต่อมาลบด้วย C C อยู่ตรงไหนครับ C อยู่ตรงนี้เนาะ C อยู่ตรงนี้ อ่ะ A union B ลบด้วย C ก็คือหักส่วนที่เป็น C ทิ้งไปใช่ไหมหักส่วนนี้ก็ได้รูปที่แรงเงาเป็นดังนี้นะครับ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือสมาชิกที่ปรากฏอยู่ในบริเวณที่แรงเงานะครับ ซึ่งก็คือเซตของ หนึ่ง สี่ ห้า และ ศูนย์ นะครับ ดังนั้นเราจะได้คำตอบเป็นเซตดังนี้นะครับ อ่ะ มาทำข้อถัดมากันนะครับ เหมือนเดิมเลย เราเจอวงเล็บใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็จะทำในวงเล็บก่อนเนาะ ก็คือ C ลบด้วย B C ลบด้วย B คืออะไรครับ ก็คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน B เราก็จะหักส่วนที่เป็น B ทิ้งไป ก็จะแรงเงาได้เป็นดังนี้เนาะ เป็นส่วนนี้ อ่า ต่อมา วงเล็บถัดมาก็คือเอามา intersect กับ A A อยู่ไหนครับ A อยู่ตรงนี้ใช่ไหม intersect ก็คือเอาส่วนที่ซ้ำกัน จะเห็นว่าซ้ำกันที่ตรงนี้ ก็จะแรงเงาได้เป็นดังนี้ อ่ะ ต่อมาโจทย์ถามหาเซตนี้ทั้งหมด complement ใช่ไหมครับ complement ก็คืออะไร ก็คือแรงเงาทุกส่วน ยกเว้นส่วนที่เรายังไม่ได้แรงเงาตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นรอบนอกนี้ทั้งหมดเลย ก็ได้รูปเป็นดังนี้นะครับ ฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็นเซตของสมาชิกที่เราแรงเงาอยู่ในนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือคำตอบของเรานะครับ ข้อถัดมานะครับ เหมือนเดิมเลยเราเจอวงเล็บใช่ไหมครับ เราทำในวงเล็บย่อยก่อนเนาะ ก็เป็น B intersect A ใช่ไหมครับ B intersect A คืออะไร อ่า B อยู่นี่เนาะ และ A อยู่นี่เนาะ อ่า intersect กันเป็นส่วนนี้ อ่า แรงเงาได้ดังนี้นะครับ ต่อมา โจทย์ถามหาอะไรต่อ ดูในวงเล็บก่อนเนาะ ก็เป็น C ลบด้วย B intersect A C อยู่นี่ B intersect A อยู่นี่ อ่ะ ลบก็คือหักส่วนที่เป็น B intersect A ทิ้งไป ดังนั้นเราจะแรงเงาตรงส่วนนี้ ได้ดังนี้ อ่า แต่โจทย์ไม่ได้ถามแค่ส่วนนี้ใช่ไหมครับ โจทย์ถามว่าเอกภพสัมพัทธ์ลบด้วยเซตนี้เป็นอะไรใช่ไหมอ่า เอกภพสัมพัทธ์คือตรงไหนครับ ก็คือทั้งหมดในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลย หักออกด้วยส่วนนี้ ก็คือเราจะแรงเงารอบนอกทั้งหมด ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะได้รูปเป็นดังนี้ ฉะนั้นคำตอบของเราก็คือสมาชิกที่อยู่ในบริเวณที่เราแรงเงานะครับ ได้เป็นเซตดังนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าทั้งสองวิธีที่ครูนำเสนอนั้นนะครับ เป็นวิธีที่เราสามารถหาคำตอบได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนักเรียนสามารถใช้วิธีใดก็ได้ในการหาคำตอบนะครับ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับ นักเรียนได้เรียนผลต่างระหว่างเซตของเซต A และ B นะครับ ซึ่งก็คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B ใช่ไหมครับ และเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ดังนี้นะครับ ซึ่งอ่านว่า A ลบ B นะครับ โดย A ลบ B เขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแผนภาพเวน และผลต่างระหว่างเซต กำหนดให้ U นะครับแทนเอกภพสัมพัทธ์เซต A และเซต B นะครับเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์นะครับวาดแผนภาพเวนเป็นดังรูปนะครับ เราจะแรงเงาส่วนที่เป็น A ลบ B นะครับเป็นยังไงครับแรงเงาได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าและถ้าครูมีแผนภาพเวนทั้งหมดสามแผนภาพด้วยกันดังนี้นะครับเราจะแรงเงา A ลบ B ได้เป็นยังไงครับ อ่าได้เป็นดังนี้ใช่ไหมครับ ส่วนรูปสุดท้ายที่ไม่มีแรงเงาเลยหมายความว่าไงจำได้ไหมครับก็หมายความว่า A ลบ B ของเรานั้นเป็นเซตว่างนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับเรามีแบบฝึกหัดเพื่อให้นักเรียนลองทบทวนดูนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการดำเนินการระหว่างเซตซึ่งเราเรียนมาด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวแล้วใช่ไหมครับได้แก่ Union Intersection Complement และที่เราเรียนกันล่าสุดก็คือผลต่างระหว่างเซตสำหรับวิดีโอถัดไปนั้นเราจะเรียนเรื่องอะไรมาติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ